โอ้ย เฮ้ย ปลาหายไปไหนวะก็มันยังอยู่นี่นี่
เฮีย ฉันรอเป็นชาติแล้วนะจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ปลา
จ้าจ้าจ้า หายไปได้ไงวะ
เร็วๆนะ
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
โอ้ แก๊สระเบิดหรือเปล่าเฮีย
แก๊สระเบิด ตายแล้วแก๊สอยู่หลังร้านตายตายแล้วเว้ย
เฮ้ย ทางสะดวกแล้วเรา
เฮ้ยไหนบอกแก๊สระเบิดไม่เห็นมีเลย เอ้า หายไปไหนวะ เฮ้ย นั่น เด็กนักเรียนบ้านี่ มันหลอกใช่เหรอ เอาเงินไปหมดเลย
วันนี้ได้ปลา แล้วก็ได้เงินมาด้วย เอมมี่จะได้ไปซื้อน้ำดีๆกินไม่ต้องกินน้ำสกปรกสกปรก เอมมี่
อ้าว พลอยมาได้ไงเนี่ยไม่ไปเรียนเหรอ
อ๋อ พอดีว่าวันนี้ฉันเลิกไว้อะ ดูนี่สิ ฉันมีปลามาให้แกด้วยนะแกจะได้เอาโปรตีนเข้าร่างกายบ้างดูดิกินแต่ผักแต่หญ้าหอมหมดละ มาเดี๋ยวฉันโชว์ฝีมือเอง
ขอบใจนะ แล้วนี่แกเอาปลามาจากไหนอะ อย่าบอกนะ ว่าแกเอาเงินค่าขนมแกไปซื้ออีกแล้วอะพลอยเดี๋ยวพ่อแกก็ดูอีกหรอก
ไม่ใช่ ไม่ได้เอาเงินตัวเองไปซื้อหรอกพอดีว่าฉันไปช่วยลุงออฟขุดหาไส้เดือนอะแล้วก็ไปตกเบ็ดลุงออฟก็เลยให้ปลามาฟรีแถมยังให้เงินค่าจ้างฉันด้วยนะ อ่ะฉันให้แก
เฮ้ยไม่เอาเงินค่าจ้างแกแกก็เก็บไว้ดิ แค่นี้ฉันก็เกรงใจจะแย่แล้ว
เพื่อนกันไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ
ที่แท้ก็ขโมยปลามาให้นางเอมมี่นี่เอง เรื่องเนี่ยต้องขยาย
ใช่ปะ
ใช่ โอ๊ย คนเราเนี่ยดูกันที่ภายนอกไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ยใครมันจะไปคิดว่านักเรียนทุนดีเด่นเนี่ยจะเป็นโจรขี้ขโมย
นี่พวกแกพูดอะไรของพวกแก
ก็เรื่องแกกับเพื่อนดักแกไง
ดูถูกฉันได้ แต่อย่ามาดูถูกเพื่อนฉันนะ
ก็คอยดูแล้วกันนะว่าฉันเนี่ยจะดูถูกหรือดูผิดอะ
bye bye ล่วงหน้านะจ๊ะ หลุดทุนแน่เลยว่ะ
สภาพแบบเนี้ยโดนไล่ออกชัวร์
โอม มิงเหรียญ พวกเธอสองคนออกไปข้างนอกก่อน ครูมีเรื่องจะคุยกับพลอย
ค่ะครู เนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยอะ
เวรกรรมเนี่ยมันตามแล้วจริงๆ
พลอย เธอมีปัญหาอะไร บอกครูได้นะ
ไม่มีนี่คะครู
แน่ใจเหรอ
คือ จริงๆแล้ว
ปล่อยหนูนะ ปล่อยหนูจะเอาหนูไปไหนเนี่ย
อยู่เฉยๆนะ
เอมมี่ นี่คุณทำบ้าอะไรอ่ะเพื่อนฉันไม่สบายอยู่นะ
เฮ้ยคุณ
เอมมี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไร
แล้วเนี่ย เธอสองคนจะบอกได้หรือยัง ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไง
ก็นักเรียนคนที่ชื่อพลอยนะครับ ไปขโมยปลาที่ร้านผม และก็ยังขโมยเงินผมไปอีก
เรื่องจริงเหรอพลอย ไหนบอกว่าปลานั่นมีคนให้เธอมาไง แล้วค่าจ้างนั่นลุงออฟก็ให้มาไม่ใช่เหรอ
ฉันแค่อยากจะช่วยแกอะ จู่ๆแกก็ออกจากโรงเรียนกระทันหันเพราะว่าสู้ค่ารักษาตัวเองไม่ไหวฉันก็แค่ อยากให้แกกลับมาเรียนด้วยกันอะ
แต่มันต้องไม่ใช้วิธีแบบนี้สิ วิธีที่แกต้องไปขโมยของคนอื่นน่ะ ฉันไม่ใช่ขอทานนะพลอย
เอมมี่ฉันไม่ได้คิดว่าแกเป็นขอทานนะ ฉันเป็นห่วงแกจริงๆอะ แต่ไม่รู้จะช่วยด้วยวิธีไหน ฉันก็เลย
มีปัญหาแล้วทำไมไม่ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน
แล้วถ้าหนูบอกครูครูจะช่วยเหรอคะ
แน่นอนสิ อย่างน้อยอ่ะ ครูก็จะหางานง่ายๆให้เธอทำ เธอจะได้มีรายได้ เอาไปช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเพื่อนเธอไง แล้วอีกอย่าง ครูก็กำลังหาทุนพิเศษให้กับเอมมี่ เพื่อที่จะได้กลับมาเรียนอีกครั้งไง
จริงเหรอคะครู หนูจะได้กลับมาเรียนเหรอคะ
แต่ว่า ก่อนที่พลอยจะทำเรื่อง
อันที่จริงฉันเนี่ย ก็ไม่ได้ใจจืดใจดำอะไรหรอก แต่ว่าเพื่อนเธอ เป็นคนมาบอกความจริงกับฉัน ถ้าไม่อย่างนั้น เธอก็คงโกหก แล้วก็ไปขโมยของแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหม
เพื่อนเหรอ
ฉันเป็นคนบอกเองแหละ
อีโอม นี่แกกล้าฟ้องครูเหรอ
เออดิ ก็แกผิดอ่ะ คนผิดก็ต้องควรได้รับโทษปะวะ
แกโดนไล่ออกแน่
พวกแก
พลอยอย่าเลย พวกเธอ ถ้าจะโทษใครอะโทษฉันเถอะนะ ที่พลอยเขาทำแบบเนี้ย มันเป็นเพราะฉันเอง
ไม่ต้องออกตัวแทนกันหรอก เพราะเดี๋ยวยังไงเนี่ย แกก็ได้ตามเพื่อนรักแกไปอยู่แล้ว
จะไม่มีใครโดนไล่ออกทั้งนั้นแหละ
โอ้
พวกเธอสองคนนี่ยังไงกัน เป็นเพื่อนร่วมห้องกันแท้ๆ เวลาเพื่อนมีปัญหา แทนที่จะช่วยเหลือ กลับมาซ้ำเติมซะอย่างนั้น
ก็ยายพลอยมันทำผิดนี่ค่ะ ไม่แจ้งความจับมันบุญหัวเท่าไหร่ละ
เอาละพวกเธอสองคนออกไปก่อน เรื่องนี้ครูจะจัดการเอง
ค่ะ
พลอย ฉันขอโทษนะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้แกโดนไล่ออกอะ
เอมี่ ขอโทษอะไร แกไม่ได้บังคับให้ฉันทำสักหน่อย ฉันทำเองนี่
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับคุณอาม เรื่องค่าเสียหายทั้งหมด ผมจะเป็นคนจ่ายแทนพลอยให้เอง เห็นแก่เด็กนักเรียนของผมนะครับ
ครูคะ
ครูรู้ ที่เธอทำไปก็เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อน อันเนี้ยครูเข้าใจ แต่ว่าเธอ เลือกทำผิดวิธีไปหน่อยนะ เธอจำเอาไว้ ว่าเวลาที่เธอตัดสินใจเลือกทำอะไรแล้ว ต้องคิดถึงผลที่ตามมาด้วย ยังไงเรื่องนี้ก็คงเป็นบทเรียนให้เธอแล้วล่ะ ครูหวังว่าเธอจะคิดได้ แล้วก็ไม่ทำผิดซ้ำสองอีกนะ
ค่ะ หนูขอโทษนะคะครู หนูสำนึกผิดแล้วค่ะ หนูจะไม่ทำผิดซ้ำๆอีก
เดี๋ยวก่อนนะครับครู คนทำผิดก็ต้องได้ลงโทษสิครับ แต่ครูจะปล่อยไปง่ายๆแบบนี้เหรอครับ
ใครว่าผมจะไม่ลงโทษพลอยล่ะครับ พลอย ต่อไปนี้ เธอถูกตัดสิทธิ์ออกจากทุนแล้วนะ
แต่ครูคะ ที่พลอยทำไปก็เป็นเพราะว่าหนูนะคะ
ไม่เป็นไรนะมี่ ฉันทำผิดจริงๆ ฉันก็ต้องยอมรับผลที่มันจะตามมา แค่ครูไม่ไล่หนูออกเนี่ย ก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะครู
เดี๋ยวนะ แค่นี้นะ
อืม คุณอาร์มครับ อย่าตัดอนาคตของเด็กเลยนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงอ่ะเขาก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินเยียวยาหรอกนะครับ แต่ที่ทำไปอ่ะเพราะตัดสินใจพลาด เพราะไม่มีใครคอยชี้แนะ นี่ครับ
เออ ก็ได้ แต่อย่าให้มีครั้งหน้าอีกนะ
คุณนะคะ
แล้วอย่าทำให้ครูผิดหวังล่ะ
นี่ หมายความว่า
ใช่ ครูจะให้ทุนเธอเอง แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะ ครูหวังว่าเธอจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ แล้วก็กลับมาส่งต่อโอกาสให้กับเด็กรุ่นต่อไปด้วย
ขอบคุณค่ะครู
เอมมี่ แกได้เรียนต่อแล้วอะ